ท็อป ดารณีนุชถึงม้าอรนภา เป็นประเด็นดราม่าที่หลายคนกำลังจับตาเลยล่ะค่ะ หลังทนายคนดังอย่างทนายตั้มษิทราเบี้ยบังเกิดออกมาโพสต์แฉดารารุ่นใหญ่ว่ามีการตบหน้าดาราน้องใหม่ ที่ประเทศเกาหลีหลังชวนไปกินปูแล้วอีกฝ่ายปฏิเสธจนหลายคนชี้เป้าไปที่พิธีกรรุ่นใหญ่อย่างม้าอรนภา ซึ่งทางพี่ม้าก็ได้ออกมาตอบแล้วว่าทนาย เขียนเกินจริงและจะแถลงแบบเต็มๆอีกครั้งเมื่อกลับถึงไทยแล้ว และได้มีการออกมาเคลื่อนไหวในอินสตาแกรมส่วนตัวด้วย เพราะได้ออกมาโพสต์ภาพข้อความ Be careful who you trust. Salt and sugar look the same. จะเชื่อใจใครก็ขอให้ระวังเพราะเกลือกับน้ำตาลนั้นหน้าตาเหมือนกัน ซึ่งนักแสดงสาวท็อป ดารณีนุชก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจด้วย หรืออีโมจิหัวใจสีแดง2ดวง ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยว่า สนับสนุนความรุนแรงไหมคะ ชอบนี่ความรุนแรงปีด ไปดูคลิปค่ะคุณ เขาแชร์กันเยอะเลยจ้า ปีด สลิ่มก็ต้อง support สลิ่มสิเนอะ ก็โดนล้างสมองปิดๆมาพร้อมกัน พวกชอบความรุนแรง งานนี้ก็กลายเป็นประเด็นดราม่าเลยล่ะค่ะ เพราะหลายคนก็ถามเลยว่าชื่นชมการใช้ความรุนแรงหรอ เอาเป็นว่ายังไงก็ใจเย็นๆกันก่อนนะคะ และรอฟังรายละเอียดเต็มๆ เมื่อทั้งสองกลับถึงไทยดีกว่า เพราะทางพี่ม้ารวมถึงดาราน้องใหม่คนดังกล่าว ก็เตรียมเปิดใจแบบเต็มๆอีกครั้งเมื่อกลับถึงไทย ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ